สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนชวนทำของเรานะคะ ก็จะพามาชวนทำการชำกิ่งชะอมนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมาตัดกิ่งชะอมกันก่อนนะคะ ตรงจุดนี้นะคะที่เราตัดนะคะ เราจะตัดถึงตอเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้เราจะทำโรงเรือน เป็นโรงเรือนของกระบองเพชรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัดทำการตัดกันเลยค่ะ จุดที่เราจะตัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีตานะคะ เราจะตัดตรงจุดที่อยู่ใต้ตานะคะ นี่นะคะ ถ้าตาอยู่ตรงนี้ เราจะตัดใต้จุดที่ ตรงใต้ตาตรงนี้นะคะ เพื่อให้รากเขาออกตรงที่ตา ออกรอบตาตรงนี้ค่ะ รากเขาจะออกตรงนี้นะคะ เราจะตัดตรงนี้เพื่อจะนำส่วนตรงนี้ชำลงไปในทรายอีกทีหนึ่งค่ะ เรามาตัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงตอให้ดูก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่เราใช้ได้หมดนะคะ เดี๋ยวจะ ไปลองไปชำดูนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทิ้งไว้อะมันจะเสียดายค่ะ เผื่อเขาจะติดนะ เราจะชำให้หมดเลยค่ะ ที่เราเคยทำไปแล้วนะคะ ก็คือเขา เขาติดอยู่แล้วนะคะ ถ้าความชื้นพอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็กหรือกิ่งใหญ่ แต่อาจจะใช้กิ่งใหญ่อาจจะใช้ระยะเวลาการติดเยอะ ช้ากว่า กิ่งที่ อ่อนนะคะ อ่อนคืออ่อนไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปนะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะตอนนี้แดดมาแล้วเราจะไปตัดกันในที่ร่มกันนะคะ ได้แล้วค่ะ ได้มาแล้วนะคะ กิ่งชะอมค่ะ เราย้ายมาตัดตรงนี้นะคะ ตรงนู้น แดดร้อนแล้ว นี่นะคะที่เราตัดมา จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตานะคะ เราตัดใต้ตามานะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เห็นชัด เห็นชัดมาก นี่นะคะ แสง ตาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราตัดใต้ตานะคะ แล้วเราวัดไปหนึ่งคืบนะคะ จะจะได้ประมาณนี้นะคะ ตาก็อยู่ตรงนี้พอดี เราอาจจะล่น ถอยลงมานิดนึง เราจะตัดใต้ตรงนี้นะคะ ใต้กิ่งตาตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะคะ ก็คือเลื่อยนะคะ เลื่อยที่สามารถเลื่อย ต้นไม้ไม้ชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้นะคะ อาจจะมีความถี่นิดนึงนะคะ เราใช้แบบนี้นะคะ เพราะตรงนี้เป็นกิ่งใหญ่ ถ้าเราใช้กรรไกรตัดกิ่งอาจจะตัดไม่ได้นะคะ ใช้แบบนี้เลย เลื่อยตรงจุดที่เราบอกไว้เมื่อกี้นะคะ การเลื่อยเลยค่ะ ถ้ากิ่งเขาก็จะขาดนะคะ เราเราหมุนได้นะคะ แล้วก็หมุนไป หมุนไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อจะไม่ให้ อ่า เปลือกเขาลอกออกมานะคะ หมุนไปค่ะ แล้วอย่างนี้ ถ้าใกล้จะขาดแล้ว เราหักได้เลยนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ปลาย ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เราจะเอาไปชำในทรายนะคะ ระยะประมาณหนึ่งคืบนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เราทำให้ครบเลยนะคะ กิ่งที่เราตัดไว้แล้วนะคะ เราสามารถนำมาถ้ามาวัดได้นะคะ อย่างนี้นะคะ มาวัดได้เลยว่าจะเอาความยาวเท่าไหร่นะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ตัดตรงนี้เลยระวังหนามนิดนึงนะคะ เพราะว่า อ่า อาจจะใส่ถุงมือก็ได้นะคะ แต่ตรงเนี้ยเป็นพันธุ์ที่มีหนามน้อยนะคะ หนาม หนามไม่เยอะนะคะ จะใส่ถุงมือก็ได้นะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็ใส่กระมังแบบนี้ไว้นะคะ เมื่อเราได้กิ่งของชะอมที่เราต้องการจะชำแล้วนะคะ เรามาเตรียมทรายกันค่ะ ทรายที่ใช้ก็เป็นทรายที่ใช้ในการก่อสร้าง ใช้ทรายที่ใช้ในการก่อสร้างได้เลยนะคะ ใส่ทรายเข้าไปก้นกระมังนะคะ จะเป็นแบบนี้ เราจะเจาะรูไว้นะคะ ให้มีรูแบบนี้นะคะ การเจาะรูสามารถใช้สว่านเจาะได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ชำในกระถางสีดำก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เราชำเยอะเราก็ใส่กะละมังได้เลยค่ะ พอเรามีออเดอร์เข้ามานะคะ พอดีว่ามีออเดอร์เข้ามาสั่งเราให้เราทำชำชะอมไว้ให้นะคะ พอเราชำเสร็จเราก็ถ้ารากเดินแล้วเราจะย้ายใส่ถุงดำนะคะ ถ้าเราขายเราจะขายตอน ชำใส่ถุงดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียงไปเลยค่ะแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้ ทรายกลบตรง ข้อตาตรงนี้นะคะ จุดตรงข้อตาที่เรา ตรงตรงจุดที่เราตัดก็คือใต้ข้อตา แต่เวลาเสียบเข้าไปเราประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ให้ปิดทับตรงข้อตาตรงนั้นที่ว่าจะเกิดรากนะคะ เสียบเข้าไปให้มีระยะห่างนะคะ รากของเขาจะเดินได้สะดวกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทำไปรอบๆกะละมังให้เต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้พลาสติกคลุมนะคะ ค่ะ แล้วก็เราหา แบบนี้นะคะ กระสอบถุงข้างใน แบบนี้นะคะ ของปุ๋ย ก็ได้นะคะ แล้วเราที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ถุงอะไรก็ได้ค่ะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะนำมาคลุมนะคะ คลุมเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ คลุมให้มิดชิดนะคะ ไม่มีอากาศเข้าเลยนะคะ ส่วนข้างบนนี้ให้มีความโปร่งนิดนึงนะคะ ให้สูงนิดนึง เพราะว่าเวลาเขาตรงเนี้ยจุดตรงนี้ก็คือจุดที่เขาจะแทงยอดของเขาขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็ทำเป็นพองๆนิดนึงค่ะ เราใช้เชือกฟางนะคะ มัดตรงขอบกะละมังไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ พอเราดึงตรงนี้ให้ให้ สูงพอสมควรแล้วนะคะ เราใช้เชือกฟางมัดตรงขอบกะละมังไว้เลยค่ะ ไม่ให้อากาศเข้าเลยนะคะ เหมือนขั้นตอนการควบแน่นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วเรามาตรวจเช็คดูว่า รากของเขา มีรากขึ้นมาหรือยังนะคะ ถ้าเขา ยังไม่มีเราก็คลุมมันเหมือนเดิมนะคะ แต่ส่วนใหญ่ประมาณหนึ่งเดือนรากเขาก็จะเริ่ม มีติดตาออกมาบ้างแล้วนะคะ ก็เราก็ไว้ต่อประมาณถึงสองประมาณสองเดือนนะคะ ก็จะมีรากขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมติด กดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนของเราค่ะ สวัสดีค่ะ